เมตตาธรรมค้ำจุนโลก สุขสวัสดิ์วัฒนมงคลขอความสมบูรณ์พูนผล บังเกิดมีกับ FC ย่านกทั่วโลกเลยนะคะ ขอกราบสวัสดีขอให้โชคดีมั่งมีสีสุข ร่ำรวยเงินทองร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านเลยนะคะ FC ย่านกค่ะ
แต่งตัวสวยจะไปไหนคะ
วันนี้ย่านกพามาชมกิจกรรมของย่านก
เกล เกลแต่งตัวสวยจะไปไหนคะ อุ้ย อะจริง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 เพิ่งตื่นเหรอลูก เกลเพิ่งตื่นเหรอคะ อะไรลูก ดุงเชื่อย่า ดุงเชื่อย่า เกลเพิ่งตื่นเหรอคะ จริงน้อยย่าได้ดูสิจริงน้อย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 จริงน้อยจริงน้อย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 จริงน้อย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 น้อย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 จริงน้อย
ยาฉีด นัดหนีเที่ยว ที่เซ็นทรัล
หนูจะไปเที่ยวเหรอคะหนูจะไปเที่ยวเหรอคะ
แต่พี่มังกรอยู่บ้านค่ะ
พี่มังกรไปแป๊บเดียวไม่ถึง10 นาทีพี่มังกรก็ร้องจะกลับบ้าน หนูจะกลับบ้านพี่มังกร บางที FC บอกว่าทำไมเอาแต่มิเกลไปไม่เอามังกรไป FC ไม่ได้เห็นภาพข้างหลัง วันนั้นนะปู่ที่เราไปรำถวายศาลพ่อปู่หลักเมือง ต้องเอามังกรออกไปข้างหลังมังกรกรี๊ด FC บอกมังกรดีจังเลยไม่อ้อนเลย
ตัดตอนอ้อนออก
ตัดตอนอ้อนออกทุกครั้งอะค่ะเพราะว่าเขาจะร้องไม่ถึง10 นาทีเขาก็ร้องจะกลับบ้านแหละ เพราะเหน่งต้องเอากลับมาส่งเรื่อยๆเป็นประจำ เขาชอบอยู่บ้าน เขามีมุมโปรดของเขา
เขาชอบที่เดิม
ฟังย่าคุย เหรอคะลูก ย่าไม่ได้ว่าหนูหรอกย่าพูดถึงพี่มังกรลูก พี่มังกรเขามีมุมโปรดของเขา จริงน้อยจริงน้อยจริงน้อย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 จริงน้อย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  น่ารักจังเลยดีใจดีใจดีใจ มาส่งรองประธานขึ้นรถ
ๆตัวของส่งเหรอ ไม่มีมีใบสอง
โอ้โหโอ้โห รองประธานจะขึ้นรถแล้วค่ะ
ใส่เป็น
รองประธานจะขึ้นรถแล้วค่ะโอ้ โอ้โหรู้ด้วย รู้ด้วย รู้ด้วย บ๊ายบายทิ้งน้อยก่อนทิ้งน้อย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 ไม่น้อยแล้วค่ะหนูจะขึ้นรถมาแล้วค่ะของมาส่ง
ไปก่อนนะ
น้อยๆเดิน น้อยเดิน
แม่ขึ้นรถไปแล้วอ่ะ ฮะพี่เกลแม่ขึ้นรถไปแล้วอะ แม่เมย์อยู่บนรถอะ ฮะ แม่เมย์อยู่บนรถใช่ไหม ฮะ มองว่าย่า ย่าจ๋าเอาหนูไปส่งให้แม่หน่อยค่ะไหนแม่เมย์อยู่บนรถเหรอแม่เมย์ แม่เมย์อยู่บนรถ จ้าเอ๋
บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้วลูกบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายไม่ร้องไห้
มองหน้าย่าสองรอบไปเนี่ยย่าหนูไปส่งให้แม่หน่อยค่ะ
จะอยู่กับแม่หรืออยู่กับย่า
บ๊ายบายแม่สิคะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ยังไงอะ ยังไงอะลูก ยังไงอะ
พ่อไปไหน ตามแล้วค่ะ ถอยหลัง เรียกถอยหลัง
ยังไงอะ ป้าพลอยก็ไม่ขึ้นรถอ้าวดูที่อ้าวยังไงเนี่ย
ปล่อยขึ้นเลย
พลอยลองขึ้นรถดิพลอย ลองขึ้นรถ พ่อถอยรถแล้ว ไปกับพ่อไหมคะ ไปไหม ไปไหม ไปกับพ่อไหม เอาอยู่กับย่าได้เหรอ พ่อถอยรถไปแล้ว อยู่กับย่าได้ อันนี้อยู่กับย่าได้ ไม่ร้องไม่อะไร เที่ยวละคะ จะพลอยลงเลย พลอยไปด้วยป่ะล่ะ อ้าวเหรอไปได้จริงๆเหรอบ๊ายบายอยู่กับย่าไหมมาพี่เกล พี่เกลมาเกล มา สายสะพายก็ดู มากับย่าไหม ขึ้นรถแล้ว
บ่มน้ำเตรียมจะฉาบ ในบ่มน้ำ เตรียมพร้อมฉาบ งานเร่ง <laughs> ไล่ฉาบกันไล่บ่มน้ำกัน พรุ่งนี้มาวันสองวันนี้มาช่วยบ่มน้ำช่วยฉาบนะปู่อ่ะ <laughs> เนี่ยผู้บริหารใหญ่ยัง บ่มน้ำเองเลยเนี่ยปู่รุดยังมาบ่มน้ำเองเลย จัดมือเฟียม จัดมือเฟียม4 คนเลย ช่วยกันจับ ช่างจับเฟียม ปู่อย่าจับนะเดี๋ยวบาดมือ คมเฟียมคมจัด <laughs> ถ้าให้ปู่มาจับเองอุ้ยบาดมือ <laughs> อย่าต้องวางแผน พรุ่งนี้จะวางท่อน้ำประปาทุ่งแสงทองมังกรมิเกลแลนด์ วางท่อให้เรียบร้อยก่อนถ้าดูว่า ดูอากาศก่อนถ้ามันไม่อะไรก็บ่ายๆให้ไปปลูกต้นไม้กันเดี๋ยวดูอากาศอีกทีนึง เอาแผนงานวางท่อประปา9 แปลงแรกก่อน ช่างหลังคาเตรียมความพร้อม นี่ทรายมาไว้ก่อบน ก่อด้านบน ช่างซ่อมอะไรคะ อ๋อ งัดดินออกจากแท็ก ดินใต้แท็กเยอะ เสาร์อาทิตย์ <laughs> เตรียมท่อประปาไว้พรุ่งนี้ ไปวางท่อประปาทุ่งแสงทองมังกรมิเกลแลนด์ พรุ่งนี้วางพรุ่งนี้นัดรถแมคโครไว้เรียบร้อยแล้ว
อะไรคะ เดี๋ยว uncle จัดให้ค่ะ หนูต้องการอะไรคะ พี่แก้วหนูอยากได้อะไรคะ
เอาคุยเร็วคุยเลยมิเกล
อยากได้อะไรคะลูก หนูอยากได้สร้อยค่ะ
ชอบเล่น
หนูอยากได้สร้อยค่ะ
ชอบกระดุมชอบช่อย
ถ้าได้เล่นสร้อยนี่เพลินเลย
อาจารย์จ๋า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 
ให้เขารู้สึก มันเหมือนกันเนาะ
เขาก็ชอบกินน้ำอ่ะ
มังกร อาจารย์จ๋าจ๋าจ๋า
อาจารย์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  อาจารย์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  อาป้าป้า ยุงนั่นแหละไข้เลือดออก
มีตัวช็อตไฟฟ้าตอนดึกสีม่วง
เยอะเลยเนี่ยบินเต็มเลยมันเกาะอยู่ตรงประตูเวลาเราเปิดเข้ามันตามมัน
มันขึ้นก้อนขึ้นก่อน
อาป้าป้า
ไอ้โก้
ช่วย
โอ้ยตาใส่ปูเอง
ช่วย อาช่วย
ตาใส่ปูเอง
ก่อนนอนถ้านอนดึก ป้อนยาคัดจมูก
จะพูดอ่ะป้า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 
เคย
ป้าป้า
เคยยังเด็กอยู่ เคยเห็นในคลิปมันฉีดไหม
ไม่ได้เข้าโรงไม่ได้เอาเข้าโรงพยาบาล แต่อยู่บ้านเขาเลยไม่เห็น
ไม่เห็นคลิปแม่ ฉีด อยากคุยกับ จะคุยอะไรลูก โอ้ยอยากรู้เรื่องจังเลยหนูคุยอะไรกับปู่เนาะ
ใหญ่แล้วปู่ ปู่เอาที่จะบรรยายแล้ว จ้าจ้าจ้า
ชวนปู่ไปเที่ยวไป ชวนปู่ไปเที่ยว
จ้าจ้าจ้า
เอา เอา
ป้าป้า ป้าป้า
อาจจะตี
ตอนแรกก็ไม่ได้ ตีเท่าไหร่แต่ว่า
ข้าว
มีหมาอยู่ แต่ว่าไม่อยากให้ ค่ะ
อ๋อได้ร้องเลย
น้อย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 จริงเลยจริงน้อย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 
อยากให้เมย์ป้อนยาอันนี้กัน
น้อยจริงน้อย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 จริงเลย
โอ้ย นี่จะนั่งได้นะ
เมื่อก่อนก็นั่งไม่ได้ก็เลยใช้วิธี นั่ง
เริ่มคุยแล้ว เริ่มอารมณ์ดีแล้ว เมื่อกี้ปลุกหนูไปอาบน้ำ
อาจจะจริงน้อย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 
ยายต้องมานอนที่นี่สักวันหนึ่งแล้วแหละ มานอนที่นี่
เอ้านี่จะให้ยายให้ไปละ ก็เก็บไว้ มันไม่เสียหรอกเนี่ย
จริงน้อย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 จริงน้อยแบมือแบมืออะจริงน้อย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 จริงน้อยแบข้างนี้ด้วยค่ะแบสองข้างเลยนะน้อยน้อยจริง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 น้อย
ไม่หนา
กินค่ะหวานอร่อย
น้อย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 จริง
เออ หวานอร่อยก็ได้ค่ะ
อันนี้หวานอร่อยเหมือนกัน
น้อย จริงน้อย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 จริง
แต่คือชิม แต่มันไม่ครบโดส
น้อย อ่ะยืนนะจะยืนหาปู่จริงน้อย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 จริงน้อย
หวานไม่มีปัญหาเลย เออ อะไรใส่ปากกินหมดเลยกินได้หมดเลย
จริงน้อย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 โอ้ดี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 อะดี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 อะดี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 อะดีดีดีอะดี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 
ไม่ได้เลย
อืม อืม ค่ะ FC ค่ะย่านกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ FC ที่น่ารักของย่านกทั่วโลกเลยนะคะ ที่กรุณากดติดตามช่องแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวง กดให้กำลังใจแล้วก็ให้พรอันเป็นมงคลกับย่านกแล้วก็หลานๆทุกคนเลยนะคะ ก็ขอพรอันเป็นมงคลที่ FC ของย่านกทั่วโลกให้มานั้นก็ ย้อนกลับไปหา FC ทุกท่านนะคะ ให้มีความสุขความเจริญ มีแต่ความรุ่งเรืองร่ำรวยแล้วก็แข็งแรงกันทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ย่านกขอกราบขอบพระคุณ FC ของย่านกที่น่ารักทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ เราพบกันใหม่คลิปต่อๆไปนะคะ กราบสวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ